สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปพบกับโลกของยานยนต์และเครื่องจักรกลรุ่นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์หรือแม้แต่เครื่องจักรการเกษตรที่ทันสมัยที่สุด หากคุณชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารและการรีวิวเชิงลึก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากเราวันนี้เรามีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับสายการเกษตรระดับมืออาชีพ และนั่นก็คือ TAFE Harvester ที เอช สองร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัยและเทคโนโลยีสุดล้ำ สำหรับใครที่ไม่คุ้นชื่อ TAFE ต้องบอกก่อนเลยว่า TAFE หรือ Tractor and Farm Equipment Limited เป็นหนึ่งในผู้ผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรที่ใหญ่ที่สุดจากประเทศอินเดีย และมีชื่อเสียงในหลายประเทศทั่วโลก ผลงานของพวกเขามักเน้นความทนทาน ความคุ้มค่าและการใช้งานได้ง่ายซึ่งตอบโจทย์เกษตรกรในหลากหลายสภาพพื้นที่ สำหรับปี สองพันยี่สิบหก พวกเขาได้เปิดตัว ที เอช สองร้อย รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนามาให้เป็นหนึ่งใน Combine Harvester ที่ทันสมัยและตอบโจทย์งานหนักได้อย่างสมบูรณ์แบบ TAFE Harvester ที เอช สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก โดดเด่นตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอก ดีไซน์ใหม่ในโทนสีแดงเงาแบบพรีเมียม บ่งบอกถึงพลังและความแข็งแกร่ง ตัวเครื่องถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวแต่ก็ยังคงความบึกบึนที่จำเป็นสำหรับงานการเกษตร ตัวโครงสร้างใช้วัสดุที่แข็งแรงและทนทานต่อทุกสภาพอากาศ ตั้งแต่ฝุ่นโคลนไปจนถึงความชื้นในช่วงฤดูเก็บเกี่ยว เมื่อพูดถึงขนาดและสมรรถนะ TAFE ที เอช สองร้อย มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จที่ถูกพัฒนาใหม่ ให้กำลังมากกว่า สองร้อย แรงม้ารองรับงานเก็บเกี่ยวในพื้นที่ขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่อง ความพิเศษของรุ่นนี้คือการใช้ระบบการเผาไหม้สะอาดที่ช่วยลดการปล่อยควันเสีย และประหยัดน้ำมันมากขึ้นเหมาะสมกับยุคที่ทุกอุตสาหกรรมให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ระบบตัดและนวดของ ที เอช สองร้อย ถือเป็นหัวใจหลักที่ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ใบมีดตัดได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความแข็งแรงและคมยิ่งกว่าเดิม สามารถเก็บเกี่ยวธัญพืชได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวสาลีข้าวโพดหรือถั่วเหลืองระบบนวดข้าวทำงานได้อย่างนุ่มนวล ลดการแตกหักของเมล็ดและทำให้ผลผลิตคงคุณภาพสูงสุด อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือห้องโดยสารหรือ cabin ของผู้ขับ TAFE Harvester ที เอช สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดในสไตล์ที่ทันสมัยกว่าเเดิม ภายในกว้างขวางเบาะนั่งปรับระดับได้อย่างสะดวกสบาย มาพร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะทำงาน หน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ทำหน้าที่แสดงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการทำงานของเครื่องยนต์ ความเร็วอัตราการใช้น้ำมัน และสถานะของระบบเก็บเกี่ยวทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมและตรวจสอบได้ง่าย เรื่องความปลอดภัยก็ไม่ถูกมองข้าม TAFE ได้ติดตั้งระบบไฟเลดรอบคันเพื่อการมองเห็นที่ชัดเจนแม้ทำงานในช่วงกลางคืนหรือพื้นที่ที่มีแสงน้อย รวมไปถึงกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ช่วยถอยที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้งาน ขณะที่ระบบเบรกและระบบควบคุมพวงมาลัยก็ถูกพัฒนาใหม่เพื่อรองรับงานหนักและการเคลื่อนที่ในสภาพพื้นที่ขรุขระ ในด้านเทคโนโลยีอัจฉริยะ TAFE ที เอช สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก ยังมาพร้อมกับระบบ Smart Harvesting ที่สามารถปรับตั้งค่าอัตโนมัติตามชนิดของพืชและสภาพแวดล้อม ลดการตั้งค่าด้วยมือและช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน เพื่อให้เกษตรกรติดตามข้อมูลการทำงานของเครื่องจักรแบบเรียลไทม์ ความประหยัดและการดูแลรักษาก็เป็นอีกหนึ่งข้อดี เครื่องถูกออกแบบให้เข้าถึงจุดบำรุงรักษาได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง การตรวจเช็คฟิลเตอร์ หรือการซ่อมแซมเบื้องต้นทำให้ลดเวลาการหยุดพักเครื่องและเพิ่มเวลาในการทำงานต่อเนื่องได้มากขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า TAFE Harvester ที เอช สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาออย่างก้าวกระโดด ทั้งในด้านดีไซน์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเทคโนโลยีดิจิทัลที่อำนวยความสะดวก รวมไปถึงระบบที่ช่วยประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ ที เอช สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก กลายเป็นหนึ่งใน Combine Harvester ที่ตอบโจทย์การเกษตรยุคใหม่ได้อย่างแท้จริง สำหรับเกษตรกรหรือผู้ที่มองหาเครื่องจักรที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเกี่ยว ลดต้นทุนในระยะยาวและใช้งานได้คุ้มค่ารุ่นนี้ถือเป็นคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยการลงทุนครั้งเดียวแต่ได้ทั้งคุณภาพ ความทนทานและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ท้ายที่สุดนี้ TAFE Harvester ที เอช สองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์สองหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรเกษตรธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาไปอีกขั้นของอุตสาหกรรมการเกษตร ที่มุ่งเน้นทั้งประสิทธิภาพความสะดวกสบายและความยั่งยืน ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าอนาคตของการเกษตรไม่ใช่เพียงเรื่องของแรงงาน แต่คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานเพื่อสร้างผลผลิตที่ดียิ่งขึ้น นี่คือทั้งหมดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้กับ TAFE Harvester ที เอช สองร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเครื่องจักรตัวนี้ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่าง และหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันสำหรับวันนี้ MotorMotive ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ ขีดขีดขีด